60 บาทที่ระลึกนะคะ แบงค์60 บาทที่ระลึกจะมี2รุ่นเนาะอันนี้จะเป็น60พระชนมพรรษา60 บาทพระชนมพรรษาจะเป็นสีเทาสี่เหลี่ยมใหญ่คือแบงค์นี้นะคะและอีกฉบับหนึ่ง60 บาทคือ60ครองราชที่จะมีเป็นสีเหลืองและมีแผ่นพับด้วยนะคะแผ่นพับ อันนั้นจะเป็น60 ปีครองราชอันนี้จะเป็น60 ปีพระชนมพรรษาค่ะ รับซื้อใหม่ๆก็อยู่ที่ประมาณณปัจจุบันนี้นะคะประมาณ80 บาท 70-80 บาทโดยประมาณ ราคาไม่สูงเหมือนก่อนเหมือนเมื่อก่อนแรกๆใบนี้เคยขาย300 กว่า เกิน300แล้วมาแบงค์นี้ มีอยู่4 ใบ อ๋อ 0A 1A อ๋อส่วนมากเขาเก็บไว้ 1A ทั้งนั้นเลย จะเป็นธนบัตรที่ระลึกเราจะเรียกกันว่า2รัชกาลนะคะเพราะว่าที่ธนบัตรมี2พระองค์ คู่ รัชกาลที่9กับรัชกาลที่5เป็นธนบัตรที่ระลึก นำธนบัตรออกมาใช้ครั้งแรกค่ะครั้งแรกธนบัตรหมวดแรกก็คือถ้ากะพิมพ์ธนบัตรทุกวันนี้ปกตินะคะธนบัตรหมวดแรกก็จะเป็น 0A กอไก่ใช่ไหมคะเหมือนอันนี้เลยค่ะ 0A กอไก่ค่ะเหมือนในภาพนี้ 0A กอไก่เนี่ยค่ะเป็นสัญลักษณ์ของธนบัตรหมวดแรกที่พิมพ์ทุกรุ่นเลยนะคะทุกรุ่นเขาก็จะรันหมวดนะเนาะ0กอไก่0ขอไข่0คอควายจนนั่นแหละค่ะจนที่เขาครบตามกำหนด อันนี้คือ0กอไก่ 0A ต้อง A ด้วยนะคะพยัญชนะภาษาอังกฤษเป็น A 0A กอไก่ก็เท่ากับธนบัตรหมวดแรกเนี่ยค่ะคือเป็นที่ระลึกนำธนบัตรออกมาใช้ก็จะต้องเป็นธนบัตรหมวดแรกอะไรประมาณนั้นนะคะ เครื่องหมายความหมายค่ะธนบัตรสองรัชกาล ธนบัตรนี้ ป้านาถไม่ได้ซื้อไม่ได้รับซื้อนะคะบอกก่อนเลยว่าไม่รับซื้อ 1A กอไก่เนี่ยอันนี้ธนบัตรอันนี้ออกไม่เยอะนะคะที่เขาเก็บไว้เนี่ยคือ 1A กอไก่ 1A กอไก่นี่คือเป็นเสริมมาเป็นบางส่วนไม่ได้เยอะ ก็จะ คนเล่นเขาก็เล่นกันอะหายากอะไรเงี้ยแต่สำหรับป้านาถนะคะป้านาถไม่ได้รับซื้อเพราะว่าขายต่อไม่ได้อันนี้ป้านาถให้แลกหน้าแบงค์100นะคะใครอยากได้ก็มาแลกป้านาถได้เลย100เท่าหน้าแบงค์เลยค่ะแลกเท่าหน้าแบงค์100 บาทป้านาถก็ถ้าอย่าง ลูกค้าหรือ FC ที่เขานำธนบัตรมาแลกป้านาถนะเอานำธนบัตรมาขายถ้ามีอันนี้ติดมาด้วยป้านาถก็จะบอกว่าเก็บไว้ก่อนก็ได้เพราะตอนนี้ไม่มีราคารับแลกแค่หน้าแบงค์เท่านั้น100 บาท ถ้าจะเก็บไว้วันอนาคตข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าจะสูงมากหรือเปล่า แต่ยังไงก็หน้าแบงก์การันตีอยู่แล้ว100 บาทไม่ลดต่ำกว่า100 บาทแน่นอนค่ะต้นที่ ชนิดราคา5 บาท5 บาทแบบที่11นะคะรุ่นนี้จะเป็นพิมพ์เป็นรุ่นแรกที่พิมพ์จากโรงพิมพ์ธนบัตรแห่งประเทศไทยอันนี้ โรงพิมพ์ธนาคารแห่งประเทศไทยอันนี้จะเป็นธนบัตรสิอันนี้จะเป็น5 บาท5 บาทนี้จะเป็นเล็กสุดของรุ่นนะคะคือเขาจะมีชนิด5ชนิดราคาได้แก่5 บาท10 บาท20 บาท100 บาทและ500 บาท500 บาทแรกเลยของรัชกาลที่9นะคะ5 บาทรุ่น11หลังพระปรางสามยอดนะคะ เป็น5 บาทรุ่นแรกของรัชกาลที่9 5 บาท500 500พระปรางสามยอด500 บาทรุ่นแรกรุ่นนี้เขาจะนำเอกลักษณ์ของไทยขึ้นมา ประทับบนธนบัตร เอกลักษณ์ของไทยอย่างเช่น พระที่นั่งนะคะ แล้วก็มาแบงค์10อันนั้น5 บาทแล้วนะคะ5 บาทแบบ11อันนี้ก็10 บาท10 บาทแบบ11ก็จะเป็น ด้านหลัง พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตร วัดเบญ ธนบัตรแบบ10 บาทแบบ11จะมีราคาทุกรุ่นนะคะราคาก็คือ จะดีกว่ารุ่นอื่นๆอย่างเช่นธนบัตรเหมือนกันคล้ายกันรุ่น แบบ12ที่ทรงม้าเนาะจะคล้ายกันคนจะจำสับสนแบบ12ทรงม้าเขาเรียกอันนี้หลังวังนะคะหลังวังหลังวัดหลังวัด10 บาทหลังวัดและ10 บาทแบบ12คือเรียก10 บาททรงม้านะคะ อ่ะอันนี้10 บาทราคารับซื้อใบนี้จะอยู่ที่ประมาณ30 บาทนะคะผ่านใช้ เมื่อกี้5 บาทไปบอกไปยังอันนี้สภาพนี้ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ20 บาท เนี่ยดูรูปไม่รู้หรอกนะคะรอยพับรอยอะไรเงี้ยเนี่ยรอยพับรอยอะไรเงี้ยดูรูปอะจะไม่ค่อยรู้หรอกแล้ว ของจริงอะถึงจะรู้ป้านาถึงได้ไม่ประกาศรับซื้อธนบัตรเพราะว่าดูจากรูปแล้วตีราคาไม่ได้หรอกค่ะพลาดตลอดเลยตีราคาไปแล้วพอของจริงมาไม่ตรงค่ะไม่เหมือนกับในรูปนะคะ5 บาทแล้ว10 บาทแล้ว20 บาทไม่มีมานะคะรุ่นนี้20 บาทเขาไม่มีมาเขามีมา5 บาทกับ10 บาทรุ่นแบบ11เพราะ20 บาท ด้านหลังคือเรืออนันตนาคราชค่ะหายากอยู่นะคะ20แล้วก็100 บาทก็วัดพระแก้วแล้วก็500พระปรางวัด พระปรางสามยอด ลพบุรีค่ะ